สวัสดีค่ะทุกคนฟิล์มนะคะหรือว่าหมอปลาวาฬนั่นเองนะคะ ก่อนจะออกไปทำงานนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้ทุกคนพี่ๆน้องๆได้รู้จักนะคะนั่นก็คือ cushion ตัวนี้เลยค่ะ Sola คุชชั่น Ultra Matte SPF 50 PA บวกบวกบวกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คุมมันกันเหงื่อกันแดดกันน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะ ระหว่างวันไม่ drop ไม่เยิ้มเลย ตัวนี้ฟิล์มซื้ออยู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ไม่ต้องทาแป้งเลยนะคะ ตัวนี้
มันเริ่มที่หน้าสดกันเลยนะคะ จะเห็นว่าแบบรอยเยอะมากนี่เนื้อ cushion นะคะ จะเป็นเนื้อที่เนียนละเอียดมากๆเลยนะคะ แบบเกลี่ยง่ายมากทุกคนไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนักเลยนะคะ ฟิล์ม confirm ตัวนี้เลยดู ทาไปข้างหนึ่งแล้วโอ้โหความแตกต่างสุดยอดนะคะ ขาวขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มว่าปกปิดได้ดีเลยนะทุกคน เนี่ย โอเคเลย
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ5โมง5โมงเย็นแดดอ่อนๆแล้วนะคะ ก็จะมาให้ทุกคนดูผิวหน้ากันนะคะ ว่าตอนนี้หน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าฟิล์มก็ไม่ได้เติมอะไรเลยระหว่างวันแล้วก็ใส่แมสทั้งวันเลยนะคะวันนี้ ไม่ติดแมสด้วย ไม่เยิ้มอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่มันก็แค่แบบ หน้า drop ลงไปนิดนึงเพราะว่าฟิล์มทาบางด้วยแหละมั้ง ใครที่มีรอยอยู่หน้าเยอะๆแบบฟิล์มนะคะ แนะนำให้ทา2รอบนะคะ รอบที่2นี่แต้มเฉพาะจุดไปเลยเนาะโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ cushion ตัวนี้เนาะ ไปแล้วค่ะวันนี้บ๊ายบาย
Sola.